สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ พบกับ BOY TC ส่องโลกอีกหนึ่งวันครับผม วันนี้จะพาไปดูต้นกำเนิดลำน้ำชีครับ หลายท่านรู้จักลำน้ำชีเป็นอย่างดี แต่ไม่รู้จักว่าต้นกำเนิดมันมาจากไหนครับ จุดกำเนิดลำน้ำชีมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ ไหลไปโน่นแหละครับ สู่ภาคอีสานโน่น เทือกเขาเพชรบูรณ์ก็ เป็นเขตภาคเหนือตอนล่างครับ บางตำราก็บอกว่าเพชรบูรณ์อยู่ภาคกลางตอนบน ก็เรียกได้ทั้งสองสองอย่างครับ เหนือตอนล่างกับกลางตอนบน เพราะว่ามันเป็นเขตรอยต่อพอดี เนี่ยครับ คุณผู้ชมดูน้ำต้นกำเนิดลำน้ำชีนะครับ ดูด้านล่างสิ โอ้โห ภาคอีสานนี่เตรียมเตรียมตัวรับน้ำเลยนะครับผม ชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ครับ <laughs> เตรียมตัวรับน้ำได้เลย เมื่อคืนนี้แรงกว่านี้นะครับ ดูร่องรอยนู่นนะครับร่องรอย ฝนตกทั้งคืนครับ ไหลไปโน่น ก็จะแบ่งครับ อันนี้เขาเรียกลำน้ำเชิญครับผม ตรงนี้ สายเนี่ยครับ อันนี้จะไหลลงมาจากเขาน้ำหนาวครับผม ส่วนเส้นนี้ก็ไหลมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ครับ ก็เขตเป็นเขตรอยต่อครับของป่าเกษตรสมบูรณ์ครับผม จังหวัดชัยภูมิ เขตป่ารอยต่อกันนะครับ ดูครับ ภาคอีสานนี่เตรียมตัวรับน้ำให้ดีครับผม ก็จะไหลไปเส้นเดียวกันเลยครับ ไหลไปนู่นครับ ลงแม่น้ำปาวไปนู่นนะครับ เส้น สาขาของแม่น้ำชี เดี๋ยวไปดูด้านโน้นบ้างครับนู่นครับ น้ำเชี่ยวมากคุณผู้ชมดู อันนี้ร่องรอยเมื่อตอนเช้านะครับ ป่านี่ราบเป็นหน้ากอง นู่นครับ สังเกตดูน้ำ โอ้น้ำไหลแรงไหลเชี่ยวมาก ดูสิคุณผู้ชม ปีนี้ฝนดีมากครับ ตกหนักครับตกตลอด สองสัปดาห์นี่ตกแบบไม่มีวันหยุดเลยครับ กลางคืนนี่เสียงแบบ ตกชามาทั้งคืนนะครับเสียงฝน สังเกตดูต้นไม้ด้านล่างนี่ครับ นี่แรงมากครับผม พัดช้างช้างก็ปลิวอะครับ นี่แหละครับต้นกำเนิดลำน้ำชี แม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ลำน้ำชี ยาวมาก เขตพื้นที่ แถวแถวลุ่มน้ำครับ ก็ประมาณสามสิบล้านไร่ครับคุณผู้ชม สำหรับลำน้ำชีนะครับ ส่วนระยะทางนี่ แอดมิน ไม่มีข้อมูลครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าลำน้ำชีนี่มีความยาวเท่าไหร่ นี่ทีมงานของเราครับ
ทีมงานเลี้ยงยีรานครับ
ด้านโน้นจะขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับคุณผู้ชม จังหวัดเพชรบูรณ์
โทรศัพท์ส่งไป
ด้านโน้นก็จะไป ตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปโน่นจะไปอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ก็เอาบรรยากาศครับ ปริมาณ น้ำปริมาณสายฝนมาให้คุณผู้ชมได้รับชมครับผม เพื่อเตรียมตัวรับมือกับ น้ำที่กำลัง เคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วครับผมตอนนี้โอเคครับ take care คุณผู้ชมทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ